ดูดีอันนี้ก็อยากได้กระเป๋าสะพายรองเท้ามือถือหนูอยากได้อุ๊ยอันนั้นก็โอเคว่าจะใช่ที่อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่นี้แค่นี้หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนูอยากได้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 แค่หนูอยากได้
ถ้าหนูอยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้ จะเอาเดือนดาวพี่จะสาวมาให้สโมสรบอลพี่ก็ซื้อให้ได้ เรื่องตังเรื่องเล็กเรื่องเก๊กเรื่องใหญ่ แต่ขออย่างเดียวน้องต้องไม่คิดใครมีพี่คนเดียวห้ามคิดเปลี่ยนใจ ชีวิตของน้องนั้นจะสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้ whatever you like yeah.
ได้หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนูอยากได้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 
Girl, how I feel. Girl, kiss me like To know that ใจที่ลงไปผมไม่งอได้ไงแล้วขนาดนี้ดูแลดีจะตายสวยขนาดนี้แฟนใครก็ได้ She like my Mona Lisa My love was senorita My girl, you are the one เข้าใจใช่ไหมว่าฉันรักเธอ Girl, you are my queen น้องแม่คนนี้ My baby porn star เธอไม่ต้องกังวลนะคะคนนี้เดี๋ยวผมจะไปหา She like my Mona Lisa My love was senorita My girl, you are the one เข้าใจใช่ไหมว่าฉันไม่มีเธอ Girl, you are my queen น้องแม่คนนี้
Do you think we'll be in love? You're not good for me, baby. You're not good for me. You're not good for me, but baby I want.
พ่อหนุ่มขาสั้นเลียวคุงตรงนั้นน่ะ เดินให้ทันเพื่อนด้วยนะคะ
ทำตัวเป็นคนหนูไปได้นะ
ฉัน
บอกว่านายน่ารัก
ตัวน้อย
ต่างแล้วก็มีอีกสองคนด้วยแต่ว่าเขาไม่มา
ไม่เห็นหล่อเท่าฉันเลยฮะ
ไปร้านแนะนำตัวก่อน
พวกเขาจะสู้ความหล่อของเรียวไม่ได้ แต่พวกเขาก็สู้ส่วนสูงหนูได้นะลูก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
Come back to me, please.
Alana Ray, will you serve me lemonade? I said, yes, I will. It's the day of the parade.
งอนเป็นเด็กไปได้
โอ้ แต่มารู้ไม่อยู่
นี่ที่ดูระดับ first class เลยนะเนี่ยที่ไอโกะเข้าหาผมเพราะว่าอยากให้อาเชอร์หึง
อะไรเลย
แฟนกันงอนกันด้วยอ่ะ แฟนกันงอนกันด้วยอ่ะ
ใช่ไหมเดียว มันต้องยอมกันใช่ไหม
คุณแทน
งอนเป็นเด็กไปได้
อื
ม แต่มารู้ไม่อยู่
นี่ที่ดูระดับ first class เลยนะเนี่ยจริงที่เข้าหาผมก็เพราะว่า ไอ้นี่ไงอยากให้อาเชอร์หึงผมว่าชัวร์
แล้วที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ดูแลอะไร
ที่ไอโกะเข้าหาผมเพราะว่าอยากให้อาเชอร์หึงผมว่าชัวร์เรื่องนี้
นี่ไม่ได้ไม่สิ ถึงออกไปก็ไม่มีประโยชน์ ก็ต้องศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
โดนไอโกะครั้ง
ไม่จริง
ให้เวลาสามวินาที มันให้เวลาสามวินาทียังไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเดี๋ยวฉันเดินไปส่งเอง
หาใช่ผู้ชายเฟ้ย
ใช่ไหมอาเชอร์
ผู้หญิงครับ
ไม่ผิดแต่ต้องให้เจ้าตัวไป จ่ายกับเขตก่อนหนึ่งพันร้อย
นายนายอยู่อะไรกับคุณหนูเนี่ย ก็ใช่ไงคุณหนูก็น่ารักตัวน้อยด้วย
เอามาห้าร้อยพอยครับ
หา
เอ๊ะ
เฮ้ยอุ้มฉันทำไมเนี่ย หา
แล้วฉันล่ะ อาเชอร์ คือฉันไม่สำคัญกันสินะ
เนี่ยอุ้มฉันทำไมอาเชอร์ ฉันเดินเองได้นะ
พอดีฉัน
คือฉันไม่สำคัญสินะ
นี่อย่าไปฟังในนั่นเยอะก็แล้วกัน
หืม ไหนกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนฉันกำลังโดนเอ่อเหมือนโดนชิงตัวอยู่เลยเนี่ย
ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะใจจริงไม่จำเป็นต้องเสียพอยต์ก็ต้องมาได้อยู่แล้วมั้ย
หา
งั้นผมขอนั่งแถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับ
ทำไมอาเชอร์ชอบแอบมาหาเลียว
ผมต่างหากที่เขาจะต้องถามคุณคุณนั่นแหละแอบมาหาเลียวหรือเปล่า
ตอนไหน
ทั้งทุกตอนนั่นแหละครับ
เออ
ขอขออนุญาตไม่เชื่อก็แล้วกันนะ
เออ
ก็รู้ว่าแถวนี้มันอันตราย ไม่ใช่แค่อยากจะรู้เธอมาจากไหนโอ้เห็นเธอสวยคมบาดใจถ้าไม่ไปกับฉันคงน่าเสียดาย
ฉันก็รู้ว่าเธอนี้มันอันตราย แต่ฉันนั้นน่าจะอันตรายกว่าเด็กแบบเธอไม่น่าเธอไว้ พี่ไม่อยากให้น้องต้องเสียน้ำตา
ส่องไกลด้วยส่องส่องได้
Girl, kiss me like to know the time.
เออนายชื่ออะไร
เ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายอยากได้ตุ๊กตาผมไหมถ้าไม่เจอมา ไอ้ฉันเรียกนายว่าคุณตัวน้อยไงคนนายครับ
หา ตัวน้อย เนี่ยคุณหนูเอ้ยคุณหนู แอบส่องคุณหนู คนนี้อะไรกันแอบส่อง คุณหนู เนี่ยคุณหนู
อย่าลืมกฎของโรงเรียนนี้แหละนักเรียน
ว่าไงครับ
ห้ามมีแฟน
งั้น
สวัสดีคุณ
อาจารย์นี้รออันนี้ก็ได้ค่ะรอเก็บอ่านักเรียนที่เก็บตกก็ได้ค่ะ
เก็บนักเรียน
หมายถึงเก็บตกนักเรียนที่อ่ามาไม่ทันนะคะเดี๋ยวฉันต้องพานักเรียนกลุ่มนี้ไปที่สนามบอลก่อน
อ๋อผมนึกว่าผมต้องเตรียมไม้ซะแล้ว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมรอเก็บเอ๊ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะนักเรียนลืมมันไปเถอะโอเค
นักเรียนดูเยอะอยู่นะครับ
เฮ้ยหนูหนูไม่ไปเปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่ใช่หนูค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์นะ
อ่ะขออยู่กลุ่มด้วยครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อาจารย์ เอ้ยเหมือนคนอายุยี่สิบแปดเลยอะทำยังไงให้ขวัญเหมือนคนอายุยี่สิบแปดขอ how to เหมือนคนอายุยี่สิบแปดทีค่ะเรื่องที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่แหละหมายถึงว่าแบบ ยกยกตัวอย่างไอ้ตรงเนี้ย เพิ่งรู้ว่าตัวเองสูงกว่าบล็อกแค่แค่คืบเดียว โอ้พระเจ้าโอ้ขึ้นยังไงอ่ะนี่อันนี้บ้านครูจริงปะเนี่ย ขึ้นบ้านยังไง
โห
ตัวเองก่อนด้วยซ้ำ อันนี้ขี้โกง
วิชาการต่อสู้ครับ
บ้านนี้มันร้อนเข้าไปนอนห้องแอร์บ้านน้องได้ไหมอะหน้านี้หน้าร้อนเป็นหน้าน้องน่ารักรู้ตัวบ้างเรา ร้อนขนาดนี้มาเป็นแฟนให้พี่สักทีได้ไหมอยู่ใจมีแต่ร้อนแต่อยู่กับพี่นั้นมีแต่รักหนูรู้ไหมคะอยากจะบอกว่าร้อนชิบหายรู้สึกหน้ามืดตาลายพระอาทิตย์แม่งโคตรจะควายทำยังไงมันก็ไม่หายสะกดจากการกระจายความร้อนจะยังไม่ตาย I wanna make her be my girl, baby. She's crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha la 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 la. Crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind. Dancing every night, singing sha la la la. คักแท้น้องอายสั่งบ่อยากอายตอนเบานำผู้สาวกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อม
จูบฉัน baby X O till we die I never tell no lie. You're such a beautiful girl. Oh, kiss me, kiss me, do it now. Kiss me, kiss me, do it now. Kiss me, kiss me, do it now. Kiss me, kiss me, do it now.
เมียว เมียวเมียวเมียว ตามหาเจ้าของครับ หยอกเล่น
มาแล้วมาลำวงแล้วไม่ดูดกัญชงแล้วไม่ดูดกัญชา มาแล้วมาลำวงมาเดินจงกรมไม่ดงชะบา สาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงแล้วดูจากชั่วทรงแล้วมันตรงเข้ามา
ค่ำคืนนี้โดดเดี่ยวปากซอยบ้านก็เปลี่ยวให้กับคนเดียวก็คงไม่ไหวนะเธอมีเธอไปส่งช่วยขับรถไปส่งจูงมือขึ้นไปส่งในห้องเราได้ไหมแค่ถามดูว่าเธอจะทำให้ได้หรือเปล่าลองเช็คดูว่าหนูถูกใจคนพี่หรือเปล่า You do you can do me and you tonight.
그대 언제쯤일까 어떤 사람일까 I wanna know 달콤하다는데 I wanna know 하늘이 나는 것 같다는데 I wanna know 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 사랑이
ที่เธอทำมันมากเกินกว่าการจะให้อภัยเธอจะรักทั้งที่เธอก็เลือกให้ดีดีหน่อยมีคนใหม่ทั้งที่ควรจะเอาให้ดีมันเกินกว่าฉันคนที่อยู่ทั้งปีใจเล็กใจดีๆตอนนี้กลับโดนกลับทำย้ำยี่ใจเธอเลย
ยอดตุ๊กตาจะไปฝากเธอ ฝากไม่ทันมันดันมาเจอไอ้บาดูเซไอ้บาดูเซก็อยู่ดีๆแฟนเธอดันมา
มีแฟนบางหน้าซ่อนบางคนอยู่ข้างหลังไว้โน้นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
เล่นลายซ่อนรักรักได้เลยถ้าเขาเผลอยังไงก็คนไม่เจอยังไงเขาก็ไม่เจอจะเป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
เป็นโสดแฟนเผลอแค่ตอนออนไลน์
อาจจะเป็นแฟนเธอแค่ตอนออนไลน์
ก็โสดแฟนเผลอแค่ตอนออนไลน์
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ถ้าหนูอยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้จะเอาเดือนดาวพี่จะสาวมาให้สโมสรบอลพี่ก็ซื้อให้ได้เรื่องตังเรื่องเล็กเรื่องเก๊กเรื่องใหญ่แต่ขออย่างเดียวน้องต้องไม่คิดใครมีพี่คนเดียวห้ามคิดเปลี่ยนใจชีวิตของน้องนั้นจะสุขสบายอยากได้อะไรก็ได้ whatever you like
หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนูอยากได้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 แค่หนูอยากได้
หมื่น point ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องให้เงินผมแล้วนะครับพอดีมันเยอะมากเลยครับ
อะไรนะครับไม่พอใช้เหรอครับนายลองไปซื้อไอติมดูสิครับเขาขายไอติมอยู่นะมีเงินหรือเปล่า
ครับผมมีเงินอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรหรอก
ปืนในมือพ่อมันสั่น
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นนะ
ลูกฉันใครห้ามแตะ
ใจเย็น
แต่นี่โรงเรียนฉันไฟ
โรงเรียนนายก็เหมือนโรงเรียนฉัน
ฮะ